ที่แท้จริงก็คือ ผู้ที่มาจุติเป็นมนุษย์ แล้วมากล่าวพระโอวาทของพระบิดาให้กับเพื่อนมนุษย์โลกได้ฟังได้เรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง เพื่อสร้างสันติสุขบนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้ และก็จะได้ช่วยกันทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณในข้อแรกคือเป็นเพื่อนร่วมงานกับดาวเคราะห์โลก เสรีดวงนี้ ที่มีประสิทธิภาพที่มีคุณภาพ เพื่อจะช่วยกันใช้เมตตาธรรมค้ำจุนโลกใบนี้ให้สมดุลได้ นั่นคือพระศาสดาในความหมายของพระบิดาคือองค์จิตจักรวาลที่ผ่านมา มันพระศาสดาทุกพระองค์จึงสอนมนุษย์ให้รักกัน เพื่ออะไร ก็เพื่อสร้างสันติสุข ถ้าเป็นในทางโลกมายาเขาเรียกว่าสันติภาพถูกต้องไหม ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ทำร้ายกัน ไม่เข่นฆ่ากัน แต่มีโลกที่เป็นหนึ่งเดียว แต่ปรากฏว่ามันเป็นไปได้ยากมากทุกยุคทุกสมัยพระบิดาจึงต้องส่ง ผู้ถือรหัสสัญญาณ อันหมายถึงพระโอวาทหรือคำสอนหรือสัจธรรมของพระบิดา มาอย่างโลก ดูอย่างองค์นบีมหะมัดเจ้า เวลามากล่าวพระโอวาทของพระบิดา พระองค์ก็ทรงตรัสอ้างถึงพระเจ้าตลอดเวลาใช่ไหม ถูกหรือไม่ถูก เพราะท่านอาสาลงมาเป็นลำโพงให้กับพระเจ้าก็คือองค์จิตจักรวาลนี่แหละ ศาสนาคริสต์เป็นไง องค์เยซูคริสต์เจ้า จะสอนอะไรมนุษย์พระองค์บอกว่าพระองค์สอนเองหรือว่าพระเจ้า เห็นไหมครับ นั่นแหละ แต่เนื่องจากครั้งนี้ไม่มีผู้ใดอาสามาเป็นศาสดาอีก เพราะมันเป็นยุคพิเศษ โปรดฟังอีกครั้ง มันเป็นยุคพิเศษ ไม่ใช่ยุควิเศษ ก็เลยไม่มีบุตรเอกพระบิดาคนไหนอาสาลงมาช่วยทำหน้าที่ตรงนี้ เพราะมันอตร อันตรายมาก เพราะเป็นช่วงของการ ปิดยุค ซึ่งพระบิดาจำเป็นต้องพิพากษาโลก เนื่องจากมันสิ้นยุคพลังงานเก่า คือ หกหมื่น ปีที่ดวงจิตธรรมยานของมนุษย์อย่างพวกเราที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานของอดัมกับอีฟหรืออีวาเนี่ย ที่ยังนิพพานไม่ได้ทำหน้าที่กันอยู่เนี่ย โดยที่หลายคนเนี่ยไม่ว่านับถือศาสนาใดก็ตาม ก็หาได้ใส่ใจในคำตอบที่ถูกต้องแท้จริงไหมว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทำไม ใครให้เรามาเกิด เกิดมาเพื่อลาภยศสรรเสริญสุขร่ำรวย สวยหล่อเช่นนั้นเหรือ ใช่ไหม เกิดมาเพื่อมีอำนาจเหนือมนุษย์คนอื่นในจักรวาลนี้เหรอในโลกนี้เหรอ มันไม่ใช่ทั้งสิ้น แต่ส่วนใหญ่ ไม่เคยมีใครถาม ไม่ว่าจะถามใคร แม้กระทั่งถามตัวเอง มนุษย์ก็ไม่ถาม พอผ่านมาหลายภพชาติเข้าตลอด หกหมื่น ปีจนกระทั่งขณะนี้ หกหมื่นแปดร้อย ปีเศษเข้าไปแล้ว รหัสที่เป็นความรู้เดิมๆที่จิตวิญญาณมีอยู่จึงถูกปกปิดสมิดเร้นเลย พูดง่ายๆคือ ลืม จิตวิญญาณของเราลืมลืมรหัสความรู้ในเรื่องนี้ที่ติดตัวมา พูดง่ายๆคือไม่รู้ว่าหน้าที่ทางจิตวิญญาณของตนเองคืออะไร รู้อย่างเดียวว่าหน้าที่ทางโลกของฉันคืออะไร ทำตนกลายเป็นคนมิติเดียวไปเสียนี่ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเราเป็นคนที่เป็นคนสองมิติและเรามีสามภาคอยู่ในตัวเราเอง วันหน้าจะพูดให้ฟัง ถ้าท่านไม่เข้าใจการเป็นคนมีสามภาคในตัวท่านเอง ซึ่งโชคดีที่ชาวจิตจักรวาลทายาทได้ทราบไปแล้ว ชื่อคนสามมิติใช่ไหม ที่ได้ไปอบรมกันที่อยุธยากันมาในกลุ่มพิเศษ วันหน้าจะพูดให้ฟังเรื่องคนสามมิติ ถ้าไม่เข้าใจและไม่เชื่อในเรื่องของคนสามมิติ การันตีได้เลยว่า นิพพานไม่ได้ เหตุผลมีแต่วันนี้ยังไม่ขอบอกว่าทำไมนิพพานไม่ได้ถ้าไม่รู้หรือไม่เชื่อหรือไม่เข้าใจ ท่านติดตามฟังไปเรื่อยๆพระบิดาจะทรงจัดหลักสูตรในการบรรยายแบบนี้ให้ท่านฟังอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ท่านสังเกตได้ว่าแต่ก่อนเนี้ยจิตจักรวาลจะสื่อพระโอวาทบางทีบางเดือนไม่ว่างไม่มี แต่ต่อไปนี้ท่านสังเกตว่าเราพยายามจะมี จะไม่ให้ว่าง เพราะเวลาเหลือน้อย เวลาเหลือน้อยมาก และยิ่งเปรียบเทียบกับคนบางคนที่ยังเหลวไหลอยู่นอกห้องห้องนี้ ยังทำรวยทำสวยทำหล่อ กันอยู่ ยังเอาเปรียบ ยังเบียดเบียนกันอยู่ ยังทำตัวไม่น่ารัก เป็นลูกที่ไม่ดีของพระบิดาอยู่ แต่ทำตัวเป็นขยะที่ปลิวว่อนอยู่บนโลกใบนี้กันอยู่ไอ้พวกนั้นยิ่งเวลาเหลือน้อยกว่าพวกเราที่อยู่ในห้องนี้ซะอีกครับ ท่านว่าจริงไหม น่าสงสาร น่าสงสาร อยากจะบอกท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่ทำหน้าที่ในการถือรหัสสัญญาณการชำระโลก และอื่นๆในนามของพระบิดา มาแจ้งอย่างมนุษย์โลกบนพื้นที่ทุกอนูบนดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้นั้น มีอยู่หนึ่งกลุ่ม ตามลำดับต่อไปนี้ อันนี้ถือเป็นหนึ่งคนไม่ใช่หนึ่งกลุ่ม เพราะต้องทำหน้าที่คนเดียว ทำหน้าที่เป็นทีมไม่ได้ เพราะเดี๋ยวสับสน เดี๋ยวผิดพลาด ไม่มียุคไหนที่มีพระศาสดามาจุติพร้อมกันสองพระองค์ขึ้นไปนะ เพราะว่า มนุษย์เราแต่ละคนนั้นโอกาสพลาดมีไหมในการสื่อในการสื่อสาร ถ้าเรื่องเดียวกันศาสดาสองพระองค์สื่อไม่เหมือนกันเนี่ยยุ่งไหม ด้วยเหตุนี้แหละ ทำไมพระศาสดาจึงทรงมาจุติคราวละหนึ่งพระองค์ แต่อย่างที่เราบอกแล้วยุคนี้เป็นยุคสุดท้าย น่ากลัว แล้วกลับบ้านยากด้วย โลกยุคนี้มันเสื่อมทุกอย่าง มันถ้าใครมาเกิดในยุคนี้โอกาสที่ตัวเองจะถูกสิ่งแวดล้อมทำให้เสื่อมมีสูงไหม มีสูงมากจึงไม่มีใครกล้าอาสาพระบิดาลงมาทำหน้าที่ตรงนี้ ไม่มี ถ้าอาสาพระบิดาลงมาทำหน้าที่ตรงนี้มันต้องแลกกับบทบาทของการเป็นพระศาสดา ไม่มี เมื่อมันไม่มีมันก็ต้องมีผู้กล้า ท่านก็ทราบว่าใคร ไม่ต้องย้ำ บางคนก็ชิงชัง บางคนก็นั่งวิจารณ์บางคนมันยังไม่รู้จักหน้าตาอาจารย์ปริญญา ตันสกุลเลยมันเป็นยังไงมันเขียนด่าในเน็ตได้เป็นคุ้งเป็นแคว มันยังไม่รู้จักเราเลยว่าเราทำอะไร มันยังไม่เคยเลยถ้ามันรู้จักเรานะมันต้องวิ่งมากอดเราเลยนะว่าโอ้รักอาจารย์มาก เผลอหอมแก้มสองข้าง ซ้ายขวาฟอดฟอดด้วย ไอ้นี่มันด่าเราแล้ว ทั้งที่มันยังไม่รู้จักเราเลย นี่คือยุคที่ ลำบากอย่างยิ่ง ถ้าไม่แน่จริงไม่มีใครกล้าอาสาลงมาทำหน้าที่ตรงนี้ที่พูดตรงนี้ก็ไม่ได้ท้าทายใครนะแต่บอกว่าเราก็แน่พอตัวเหมือนกันนะเอาตัวรอดมาได้หลายสิบปีแล้วนี่นะ ใช่ไหมแล้วอ้วนเอาอ้วนเอาใช่ไหม เรามีความสุขที่เราได้ทำหน้าที่ เพราะท่านก็รู้แล้วว่าที่ที่เรากล่าวนี้เราหมายถึงใครก็คือตัวเราเอง ขออนุญาตพูดถึงตัวเราเพราะพระบิดาเปิดโอกาสให้พูด ทุกภพชาติที่มาเกิดเป็นมนุษย์ท่านที่รัก อาจารย์ทำหน้าที่ตรงนี้เพราะพระบิดาเลือกแล้วและขันอาสาพระองค์ด้วย เพราะพูดเหมือนกับว่าถ้าเป็นลูกที่ดีบางครั้งพ่อเนี่ยมีภารกิจอันสำคัญเนี่ยพี่ๆน้องๆคนอื่นไม่มีใครกล้าไม่มีใครอาสาเนี่ยถ้าเราเป็นลูกที่ดีเนี่ยเราต้องทำเพื่อพ่อใช่ไหม ทุกภพชาติที่ผมมาเกิดเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย มาเกิดตอนที่ไม่มีใครอยากมาทั้งนั้นเลย ต้องเป็นผู้กล้า กลับบ้านยากด้วยนะยุคนี้ท่านว่าไหม กลับบ้านยากจริงๆ แต่ก็ยังมีกำลังใจจากญาติธรรมทั้งหลาย ซึ่งเคยเกี่ยวกรรมการมาสมัยที่เราเป็นผู้สอนศาสนามายุคเก่าๆเคยเป็นเจ้าคนนายคนไปไหนเหมือนกับมีคนแบกคนหามไม่ต้องเดิน จะแอบไปกิ๊กกับกิ๊กก็ไปไม่ได้มันล้อมหน้าล้อมหลังเต็มไปหมด <laughs> ใช่ไหมชาตินี้เป็นชาติที่อิสระที่สุดเลย ถึงชอบขับรถเองไปไหนกูไปคนเดียวก็ได้สนุกสนาน แต่ก่อนนี่ไปบริวารเป็นพรวน ก็แลกกันกับพระบิดา